ทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสด หล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโป หล่อจังหน้าหนังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอชักพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
หันหน้าไปทางผัวเลย หันหน้าไปทางผัวนั่นแหละ
หล่อเลยอย่างนี้อยากมีไว้คอเคลียร์อยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่ใช่กลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม้ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มทีแม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา
กินเส้นบ่ได้